ทุกคนครับ ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดนะครับ
ร้านนี้ก็ชื่อร้านว่าฟินคาเฟ่นะครับผม ร้านก็ตั้งอยู่ที่บ้านดอนแก้ว ตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางนะครับ
ดูบรรยากาศภายในร้านซะก่อนสิครับ สวยมากนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับ แล้วก็สั่งเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับ ก็อร่อยมากครับ เป็นเฟรนช์ฟรายที่แบบ super nice แบบ
เป็นไงบ้างครับ
อื้อหือหวานมากครับตัดขาเลยนะครับเนี่ย ได้ อร่อยใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็กินกันหมดแล้วนะครับ โอ้โห อร่อยมากครับ อิ่มจัดครับ จบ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 คลิปเลย